สวัสดีครับ หลายคนมักจะมีความเข้าใจผิดนะครับ โดยกังวลว่าการออกกำลังกายหนักๆ หรือการวิ่งเหนื่อยๆ จะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เส้นเลือดในสมองแตก แต่ความจริงที่น่าตกใจคือ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่กลับประสบปัญหานี้ ในขณะที่กำลังทำกิจวัตรประจำวันง่ายๆ อยู่ในบ้านของเราเองนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนเข้าห้องน้ำหรือแม้แต่ตอนตักน้ำอาบ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าธรรมชาติของหลอดเลือดในคนหนุ่มสาวกับคนวัยเก่าอย่างพวกเรามีสภาพที่แตกต่างกันครับ ลองจินตนาการภาพตามง่ายๆนะครับ หลอดเลือดของคนหนุ่มสาว เปรียบเสมือนลูกโป่งสวรรค์ใบใหม่ ที่มีความยืดหยุ่นสูงมาก เวลาโดนแรงดันเลือดกระแทกก็จะยืดขยายตัวรับได้สบายๆ แต่พอเราอายุมากขึ้น เข้าเลขหกหรือเลขเจ็ดหลอดเลือดของเราจะเปรียบเสมือนยางรถจักรยานเก่าๆ ที่ผ่านการใช้งานและตากแดดมานานหลายสิบปีครับ เนื้อยางจะเริ่มแข็งกระด้าง ไม่ยืดหยุ่น และบางจุดอาจจะมีรอยเปราะบางซ่อนอยู่ ซึ่งจริงๆ แล้วยางเส้นนี้ยังใช้งานได้ดีปกตินะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ชอบแรงดันมหาศาลที่อัดเข้ามาแบบทีเดียวจบครับ จุดนี้แหละครับคือสิ่งที่หลายคนไม่ทันระวัง เพราะพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ บางอย่างที่เราทำจนชินนิสัย มันคือการเผลอไปปั๊มลม หรืออัดแรงดันใส่ยางเก่าเส้นนี้อย่างรุนแรงโดยไม่รู้ตัว จนอาจทำให้จุดที่เปราะบางรับมือไม่ไหว วันนี้ผมเลยรวบรวม สาม จุดเล็กๆ ในบ้าน ที่เราควรหันมาปรับเปลี่ยนวิธีใช้งานกันสักนิด เพื่อถนอมหลอดเลือดของเราให้ปลอดภัย และใช้งานได้ยาวนานครับ รับรองว่าแค่ปรับนิดเดียวชีวิตปลอดภัยขึ้นเยอะเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มดูแลตัวเองกันเลยครับ มาเริ่มกันที่จุดแรกซึ่งเป็นกิจวัตรแรกของวันสำหรับพวกเราทุกคนเลยครับ นั่นก็คือการขับถ่ายในตอนเช้านั่นเองครับ เรื่องนี้ลูกหลานอาจจะมองว่าเป็นเรื่องส่วนตัว แต่จริง ๆ แล้วเป็นจุดที่สำคัญมากในการดูแลสุขภาพหลอดเลือดของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านครับ เราทราบกันดีว่าพออายุมากขึ้น ระบบขับถ่ายอาจจะไม่ได้คล่องตัวเหมือนสมัยหนุ่มสาว บางท่านอาจจะมีปัญหาท้องผูกเป็นประจำทำให้มีความเชื่อผิดๆว่าต้องกลั้นหายใจ แล้วออกแรงเบ่งให้สุดแรง เพื่อให้ขับถ่ายได้โล่งสบาย แต่ผมอยากจะบอกด้วยความห่วงใยเลยครับว่า พฤติกรรมการเบ่งสุดแรงนี่แหละครับ คือสิ่งที่หลอดเลือดของเราไม่ชอบเอามากๆเลย ในทางการแพทย์อธิบายได้ง่าย ๆ ว่า จังหวะที่เราสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วกั้นไว้ พร้อมกับเกร็งหน้าท้องเพื่อเบ่งนั้น มันจะทำให้แรงดันในช่องอกและช่องท้อง พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วครับ ซึ่งแรงดันนี้จะส่งผลต่อเนื่องไปถึงความดันโลหิต ให้พุ่งสูงขึ้นไปด้วยในเสี้ยววินาที ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพ ก็เหมือนกับภาพยางรถจักรยานเก่าที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้นนั่นแหละครับ ยางเส้นเดิมที่อาจจะเริ่มมีความเปราะบางตามอายุการใช้งาน ถ้าเราค่อยๆ สูบลมเข้าไปเบาๆ ก็ใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่การเบ่งแรงๆ มันเหมือนกับการที่เรากระแทกสูบลมเข้าไปตูมเดียวอย่างรุนแรง ซึ่งแรงดันมหาศาลนี้อาจจะไปรบกวนจุดที่เปราะบางของหลอดเลือดได้ครับ ดังนั้นวิธีถนอมหลอดเลือดในห้องน้ำที่ดีที่สุดคือ ใจเย็นๆ และห้ามเบ่งหน้าดำหน้าแดงครับ ถ้าวันไหนรู้สึกว่าถ่ายไม่ออกจริงๆ ให้หยุดก่อนครับ ลุกออกมาเดินยืดเส้นยืดสาย จิบน้ำอุ่นสักแก้ว แล้วค่อยกลับไปลองใหม่ หรือถ้าใครนั่งชักโครกแล้วรู้สึกถ่ายยาก ผมแนะนำเคล็ดลับง่ายๆครับ ให้หาเก้าอี้ตัวเล็กๆ มาวางรองเท้า ให้เข่าของเรายกสูงขึ้นกว่าระดับสะโพกนิดหน่อย ถ้านั่งแบบนี้จะช่วยจัดระเบียบลำไส้ให้เป็นแนวตรงตามธรรมชาติ ทำให้ขับถ่ายง่ายขึ้น โดยแทบไม่ต้องออกแรงเบ่งเลยครับ หรือถ้าลองปรับแล้วยังไม่ดีขึ้น การปรึกษาคุณหมอเพื่อใช้ยาช่วยระบาย ก็เป็นทางเลือกที่ปลอดภัยและดีกว่าการฝืนเบ่งมากครับ เป็นการดูแลตัวเองง่าย ๆ ที่ช่วยให้หลอดเลือดของเราปลอดภัยทุกเช้าครับ มาถึงจุดที่สองที่อยู่ในห้องน้ำเช่นกันครับ แต่คราวนี้เป็นเรื่องของการอาบน้ำครับ โดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาว หรือตอนเช้ามืดที่อากาศยังเย็นๆอยู่ ผมเชื่อว่าหลายท่านชอบความสดชื่นใช่ไหมครับ เวลาตักน้ำจากโอ่งหรือเปิดฝักบัว ก็มักจะราดที่ศีรษะก่อนเลยเพื่อให้ตื่นตัว หรือบางท่านอาจจะคิดว่าน้ำเย็นๆนี่แหละ ช่วยให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่าดี แต่สำหรับผู้สูงวัยอย่างเรา การทำแบบนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงครับ เพราะร่างกายของเราอาจจะปรับตัวรับความเย็นแบบปุบปับได้ไม่เร็วเท่ากับสมัยหนุ่มสาวครับ ในทางวิทยาศาสตร์ อธิบายได้ว่า เมื่อร่างกายของเราสัมผัสกับความเย็นจัดแบบฉับพลัน ระบบประสาทอัตโนมัติ จะสั่งงานให้หลอดเลือดทั่วร่างกายหดตัวทันทีครับ เพื่อรักษาความร้อนไว้ในตัวไม่ให้ระบายออก ซึ่งจังหวะที่หลอดเลือดหดตัวพร้อมกันทั้งตัวนี่แหละครับ จะทำให้เลือดไม่มีที่ไป และถูกดันให้ไหลพุ่งกลับไปเลี้ยงอวัยวะหลักอย่างหัวใจ และสมองด้วยแรงดันที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็วครับ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพ ลองนึกถึงท่อประปาที่เจออากาศเย็นจัดดูครับ วัสดุของท่อจะมีการหดตัวและบีบเล็กลง ในขณะที่ปริมาณน้ำที่ไหลอยู่ข้างในยังเท่าเดิม ผลที่เกิดขึ้นก็คือแรงดันน้ำภายในท่อจะพุ่งสูงปรี๊ดขึ้นมาทันที ซึ่งถ้าท่อเส้นนั้นเป็นท่อเก่าที่เริ่มแข็งกรอบอย่างที่ผมเปรียบเทียบไปตอนต้น มันก็อาจจะเสี่ยงต่อการรับแรงดันนี้ไม่ไหวครับ ดังนั้นเพื่อเป็นการถนอมหลอดเลือด และป้องกันไม่ให้ร่างกายปรับตัวไม่ทัน ผมมีกฎการอาบน้ำง่ายๆ มาฝากลูกหลานให้ช่วยดูแล หรือเราทำตัวเองได้เลยครับ คือให้ท่องไว้ว่า ไล่จากเท้าขึ้นหาหัวครับ เวลาอาบน้ำให้เริ่มราดน้ำที่เท้าและขาให้เปียกก่อน เพื่อส่งสัญญาณบอกร่างกายให้รู้ตัวว่า เดี๋ยวจะเย็นแล้วนะ จากนั้นค่อยไล่ขึ้นมาที่แขน ลำตัว แล้วค่อยสระผมหรือราดศีรษะเป็นส่วนสุดท้ายครับ การทำแบบนี้จะช่วยให้หลอดเลือดของเราค่อยๆ ปรับตัว หดตัวแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่กระชากแรงดันเลือดให้พุ่งสูง และยังช่วยให้เรารู้สึกสบายตัว ไม่หนาวสั่นจนเกินไปหลังอาบน้ำเสร็จด้วยครับ มาถึงจุดตายที่ สาม ครับ เป็นเรื่องใกล้ตัวที่พวกเราวัยเก๋ามักจะเผลอทำกันจนชิน จนลืมไปว่าร่างกายเราเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตอนที่คุณพ่อบ้านปีนเก้าอี้ไปเปลี่ยนหลอดไฟแล้วต้องแหงนหน้ามองเพดานนานๆ หรือตอนที่คุณแม่บ้านพยายามเอื้อมมือสุดแขนเพื่อหยิบชามใบโปรดบนหลังตู้กับข้าว หรือแม้แต่ช่วงเวลาผ่อนคลายอย่างการไปนอนสระผมที่ร้าน แล้วต้องเอนคอพาดไปกับขอบเตียงสระผมนานๆ เชื่อไหมครับว่าท่าทางที่ดูธรรมดาอย่างการแหงนคอไปด้านหลังสุดๆ นี่แหละครับ คือองศาอันตรายที่แพทย์เตือนว่าผู้สูงอายุต้องระวังให้มากที่สุดครับ เหตุผลก็เพราะว่า ธรรมชาติของกระดูกต้นคอในวัยเรา มันไม่ได้เรียบเนียนเหมือนสมัยหนุ่มสาวแล้วครับ แต่มักจะมีความเสื่อมและมีหินปูนเกาะอยู่ตามขอบกระดูกตามกาลเวลา ซึ่งเจ้าหินปูนพวกนี้แหละครับ คือระเบิดเวลา จังหวะที่เราก้มๆเงยๆปกติมันก็ไม่เป็นไรครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราฝืนแหงนคอไปข้างหลังจนสุด หินปูนที่คมๆอาจจะเคลื่อนไปหนีบหรือกดทับเส้นเลือดแดงใหญ่ที่ต้นคอเข้าอย่างจัง ซึ่งเส้นเลือดนี้เปรียบเสมือนท่อส่งเลือดหลักที่จะขึ้นไปเลี้ยงสมองส่วนหลังครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าท่อน้ำเลี้ยงสมองถูกหินปูนบีบจนตีบตัน เลือดก็วิ่งขึ้นไปไม่ทัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นทันทีก็คืออาการหน้ามืด วูบ หรือเวียนหัว ซึ่งสำหรับผู้สูงอายุแล้ว การวูบเพียงแค่เสี้ยววินาที อาจหมายถึงการหกล้มกระดูกหัก หรือหัวฟาดพื้นได้เลยครับ และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ถ้าในหลอดเลือดเรามีตะกรันไขมันเกาะอยู่ แรงบีบจากการแหงนคอ อาจทำให้ตะกรันพวกนี้หลุดลอยไปอุดตันในสมอง กลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ทันที ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของวัยเรา ผมขอแนะนำสูตร เปลี่ยนจากการแหงนเป็นการปีนครับ ถ้าของอยู่สูงเกินระดับสายตา ห้ามฝืนแหงนคอเด็ดขาดครับ ให้หาบันไดที่มั่นคง หรือเก้าอี้เตี้ยๆที่แข็งแรงมาปีนขึ้นไป เพื่อให้ระดับสายตาของเราอยู่ที่เดียวกับของสิ่งนั้น จะหยิบจับอะไรก็ถนัดและปลอดภัยกว่ามากครับ หรือถ้าต้องไปนอนสระผมที่ร้าน ก็ไม่ต้องเกรงใจช่างนะครับ บอกหลานพนักงานไปเลยว่า ป้าขอหนุนคอสูงๆหน่อยนะลูก หรือขอให้ช่วยประคองคอเราไว้ ไม่ให้แหงนจนรู้สึกตึงที่ท้ายทอยเกินไป จำไว้นะครับว่า แค่เราปรับองศาการมองเพียงนิดเดียว ก็ช่วยถนอมหลอดเลือดสมอง และป้องกันการวูบในวัยสูงอายุได้ชะงัดเลยครับ มาถึงความลับข้อสุดท้ายครับ ซึ่งผมขอยกให้เป็นจุดตายที่น่ากลัวที่สุด เพราะมันมักจะมาในรูปแบบที่ดูไม่มีพิษมีภัย จนตัวเราเองนี่แหละครับที่เผลอหัวเราะกลบเกลื่อนมันไป พี่ๆลองสังเกตตัวเองดูนะครับ ว่าช่วงหลังๆมานี้ เราเริ่มมีอาการสำลักบ่อยขึ้นผิดปกติหรือเปล่า ไม่ว่าจะกินข้าวแล้วไอแค่นๆ ดื่มน้ำเปล่าแล้วสำลักหน้าแดง หรือบางทีแค่นั่งดูทีวีเฉยๆ พอกลืนน้ำลายก็เผลอสำลักขึ้นมาเอง หลายท่านมักจะคิดเข้าข้างตัวเองว่า สงสัยฉันจะรีบกินไปหน่อย หรือก็คนแก่นี่นะ ฟันไม่ดีเคี้ยวข้าวไม่ละเอียด มันก็ต้องมีติดคอบ้าง แล้วก็ปล่อยผ่านไปขำๆ แต่ผมขอเตือนด้วยความห่วงใยจากใจจริงเลยนะครับว่า หยุดขำแล้วฟังทางนี้ก่อนครับ เพราะอาการสำลักเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณกำลังเป็นอยู่ ในทางการแพทย์ มันอาจไม่ใช่แค่เรื่องของอาหารติดคอ แต่มันคือเสียงไซเรนเตือนภัยจากสมอง ที่กำลังตะโกนบอกคุณว่า ภาวะสโตรกเงียบ หรือสมองขาดเลือดแบบฝอยๆกำลังเกิดขึ้นกับตัวคุณโดยไม่รู้ตัวครับ ทำไมถึงเกี่ยวข้องกัน ก็เพราะว่าการกลืนไม่ใช่แค่การที่อาหารไหลลงคอตามแรงโน้มถ่วงนะครับ แต่มันคือระบบอัตโนมัติที่ต้องอาศัยการสั่งการที่แม่นยำมากจากสมอง เพื่อปิดหลอดลม และเปิดหลอดอาหารสลับกันในเสี้ยววินาที ดังนั้นถ้าวันใดวันหนึ่ง คุณเริ่มสำลักบ่อยขึ้น แม้กระทั่งกับของเหลวอย่างน้ำเปล่า หรือน้ำลายตัวเอง นั่นแสดงว่าเส้นประสาทที่ควบคุมการกลืนในสมองของคุณ เริ่มทำงานรวน หรือสั่งการช้าลงจากการขาดเลือดไปเลี้ยงแล้วครับ และสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ ถ้าคุณยังชะล่าใจ ปล่อยให้ตัวเองสำลักต่อไปเรื่อยๆ เศษอาหารหรือน้ำลายที่มีเชื้อโรค อาจจะหลุดเข้าไปในหลอดลม และลงไปสะสมที่ปอด จนทำให้เกิดภาวะปอดติดเชื้อได้ครับ ซึ่งภาวะนี้แหละครับ คือสาเหตุการเสียชีวิตเงียบๆ อันดับต้นๆ ของผู้สูงอายุไทย โดยที่ไม่ได้เกิดจากโรคหัวใจหรือมะเร็งเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เลิกมองการสำลักเป็นเรื่องตลกหรือเรื่องปกติของคนแก่นะครับ หมั่นสังเกตตัวเองให้ดี ถ้าเริ่มรู้สึกว่าเดือนนี้สำลักบ่อยกว่าเดือนที่แล้ว อย่ารอให้ปากเบี้ยว หรือแขนขาอ่อนแรงก่อนนะครับ ให้รีบไปปรึกษาคุณหมอเพื่อตรวจสมองทันที เพราะการรู้ทันสัญญาณเตือนที่คุณสังเกตได้เองนี้ อาจจะช่วยชีวิตคุณจากสโตรกใหญ่ หรือช่วยให้ปอดของคุณปลอดภัยจากการติดเชื้อได้ทันเวลาครับ เห็นไหมครับว่าศัตรูที่น่ากลัวที่สุดสำหรับหลอดเลือดสมองในวัยเรา บางทีมันอาจจะไม่ใช่โรคร้าย หรืออุบัติเหตุใหญ่โตข้างนอกบ้านหรอกครับ แต่มันคือความเคยชินเล็กๆ น้อยๆ ในบ้านของเราเองนี่แหละครับ ตั้งแต่การเบ่งถ่ายในห้องน้ำ การอาบน้ำเย็นจัดราดหัวทันที การแหงนคอหยิบของสูงๆ หรือแม้แต่การสำลักเล็กๆ น้อยๆ บนโต๊ะอาหาร ทั้งหมดนี้เปรียบเสมือนกับดักล่องหนที่วางรออยู่ทุกมุมบ้าน แต่ข่าวดีที่สุดของวันนี้ก็คือ ตอนนี้พี่ๆทุกคนมองเห็นกับดักพวกนี้หมดแล้วครับ และเมื่อเรามองเห็นเราก็แค่เดินเลี่ยงมันไปครับ ผมอยากฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งครับว่า ร่างกายของเราในวัย หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ปี ไม่ได้อ่อนแอลงจนน่าตกใจหรอกครับ มันแค่ละเอียดอ่อนมากขึ้น เปรียบเหมือนรถคลาสสิกราคาแพง ที่ต้องการการขับขี่ที่นุ่มนวลและการดูแลที่ละเมียดละไมมากกว่ารถใหม่ๆ เท่านั้นเองครับ ขอแค่เราใจเย็นลง ปรับเปลี่ยนท่าทางให้ช้าลง ไม่ฝืนทำอะไรที่ร่างกายส่งสัญญาณเตือน และหมั่นสังเกตตัวเองอยู่เสมอ เพียงเท่านี้บ้านที่เรารักก็จะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเราตลอดไปครับ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ท่านไหนเคยมีประสบการณ์วูบจากการแหงนคอ หรือเริ่มสำลักบ่อยๆ ลองพิมพ์แชร์ประสบการณ์ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่าง เพื่อเป็นวิทยาทานเตือนใจเพื่อนๆวัยเก๋าด้วยกันหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องสูงวัยใจเกินร้อยไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ทัน และรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของร่างกายไปด้วยกัน สำหรับวันนี้ดูแลสุขภาพแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ